Lenders Mortgage Insurance คืออะไร Lenders Mortgage Insurance หรือว่าประกัน อ่าประกัน Home Loan อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ประกันหรือไม่ใช่ insurance ที่จะ cover ผู้กู้ แต่จะเป็นประกันสำหรับแบงก์กรณีที่เรามีเงินมัดจำไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบงก์ก็จะบังคับให้เรามีค่าประกันสินเชื่อที่เราต้องจ่าย อยู่ที่ประมาณ สอง สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ของราคาบ้านไม่ต้องเสียเวลาเก็บตังค์ให้มันครบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งนี้ถ้ามีเงินมัดจำแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังซื้อบ้านได้อยู่ มันจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าตลาดได้เร็วขึ้น พยายามเก็บตังค์ให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ราคาบ้านขึ้น ก็ต้องเก็บตังค์ตาม เพราะฉะนั้นการที่มีประกันสินเชื่อเนี่ยสามารถช่วยให้เราเนี่ยสามารถซื้อบ้านได้เร็วขึ้น แบบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแบงก์จะสามารถให้ add on top ของ loan ได้ สมมติเรากู้แบงก์ห้าแสนค่าประกันสินเชื่อหมื่นห้าเราก็จะกู้ทั้งหมดอ่าห้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพันก็กู้ on top ไป แต่เงินที่เราได้สำหรับการซื้อจริงๆเนี่ยแค่ห้าแสนแทบจะทุกแบงก์จะบังคับให้มีหมด ถ้าเกิดกู้ไม่ถึงวางมัดจำไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กรณีบางกรณีก็จะสามารถเลี่ยงได้ เช่นถ้าเป็นนักบัญชี หรือว่าถ้าเป็นทันตแพทย์เป็นเป็นแพทย์ทั่วไป หรือว่าเป็น ซี พี เอ certification อะไรพวกนี้ หรือว่าแม้แต่เป็น registered nurse บางแบงก์ก็มีการ waive หรือว่าการไม่ต้องเสียค่าประกันสินเชื่อก็ได้ คนอื่นๆ คนทั่วไปเนี่ยต้องเสียค่าประกันสินเชื่อ ถ้าเกิดมีเงินมัดจำไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายครั้งเดียว จ่ายครั้งเดียวเมื่อวัน settlement แต่ละแบงก์ก็คำนวณไม่ไม่เท่ากัน ก็แล้วแต่ว่าเรากู้เท่าไหร่เราซื้อเท่าไหร่ไปกับแบงก์ไหนเนาะ